สวัสดีครับวันนี้ก็แนะนำทุกวันนะฮะปืนเจลก็ <laughs> เมื่อวานก็แนะนำนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะมีหลายรุ่นเข้ามาใหม่ก็สนใจสั่งซื้อได้แต่ละรุ่นน่าสะสมหมดนะฮะราคาก็ประหยัดได้ไม่แพงเลยอันนี้เป็นรุ่นเอ่อ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะฮะนี่จะเป็นสีทรายสีจะอ่อนหน่อยนะฮะจะมีรุ่นนั้นสีเข้มแบบช็อกโกแลตเลยฮะนี่ก็จะเป็นรุ่นที่เปิดฝานี้ไม่ได้นะครับผมฝาคัด คัดปอกนี่ไม่ได้นะฮะคือจะเป็นแบบดอกหลอกเนาะอันนี้ก็แต่นี่จัดเต็มฮะมีกิบมือให้มีไฟฉายเลเซอร์ให้นะฮะ มี dot ให้โอเยอะแยะ dot ใหญ่ dot เล็กนะฮะ ก็ใช้ได้จริงก็มีด้วยนะครับประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อน อ่านี่ dot นี้ใช้ได้จริง สีเขียวนี่ฮะ สีเขียวเนาะอ่าใช้ได้จริงแล้วก็ อันนี้น่าจะใช้ได้จริงอยู่ โอ้มันใช้ได้เยอะ <laughs> จริงเยอะ เป็นดอกเกี่ยวกับปืนเจลนะไฟฉายเลเซอร์ก็น่าจะได้อยู่เดี๋ยวผมดู เนี่ย นี่นี่เลเซอร์ก็ได้นะฮะ โอเคมันปิดเนาะเพื่อเนี่ย อันนี้ก็ เออเดี๋ยวก่อน อันนี้ใส่ มีเปล่า
มาแล้ว
เออเนี่ยฮะมันใช้ได้จริงนะครับผมก็ใส่ถ่านไว้เรียบร้อยโอเคนะครับอันนี้ก็พับได้แหม เท่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ปลอกลดแสง <laughs> จะเป็นแนวของปืนเจลนะเลียนแบบรุ่นพี่บีบีกันโอเคนะครับในกล่องก็มีอะไรบ้างนะฮะผม ดูก็น่าจะมีโอ้โหของแถมเยอะเลยครับ นี่ครับผมบอกว่าปืนเจลมันน่าเล่นตรงนี้แหละฮะเอาไปก็พร้อมเล่นเลยทุกรุ่นทุกแบบนี่มีแบตเตอรี่ สองเซลล์ให้นะครับ ก็ เจ็ดจุดสี่ เนาะนี่ที่สายชาร์จมีนี่ให้ด้วยกระป๋อง มีลูกเจลนี่โหห้าร้อยนัด ห้าซองก็ สองพันห้าร้อย นะครับ นะครับมีแมกกาซีนให้ มีแว่นตาให้นะฮะโอเค ถ้ามีปลอกลดแสงให้มีหลายแบบที่เปลี่ยนได้นะครับปลอกลดแสงแบบนี้นะฮะ ถ้ามีกระปุก ครับอันนี้ก็นี่ให้นะฮะนี่ โอ้จัดเต็มทุกทุกรุ่นนะครับ <laughs> เอาไปก็พร้อมเล่นเลยครับโอเคนะครับอันนี้ก็เปิดตัวที่ ชุดพร้อมเล่นแล้วก็แจกคูปองมีสามโปรนะฮะ ก็นะฮะลงในในสามโปรก็คือโปรแรกได้ คูปองนะฮะรุ่นสิ้นปีนะฮะรางวัลแล้วก็โปรที่สองพันบาทลดสิบบาทนะแล้วก็โปรสามพันบาทได้หนึ่งแต้มสะสมครบสิบแต้มก็ได้รับของรางวัลไปเลยนะครับโอเคนะครับของอ่าก็คือเนี่ยเปิดตัวไปที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเองนะถูกมากนะฮะโอเคนะครับผม นะครับอ่าแล้วก็ทดสอบไปเลย เราก็จะทดสอบรีวิวเรื่อยสนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอสั่งซื้อได้เลยครับ ก็ถือว่าไปเล่นได้สนุกสนุกเลยครับเราก็ต้องชาร์จแบตไว้ก่อนเนาะ ชาร์จนี้มันยาวต้องใส่อย่างนี้แต่อย่างนี้เราจะเข้าไม่ได้นะฮะลำบาก ก็แนะนำไปนี่ก็ต้องดูให้ด้วยนะฮะ ดูขั้วมันจะมีขั้วข้างบนเนาะ เนี่ยฮะข้างบนเหมือนกันได้แต่ถ้าสลับกันนี้อาจจะช็อตนะฮะจะเป็นบวกลบนะขาวเออดำดำแดงนะฮะ ครับผม โอเคใส่เข้าไป ต้องใจใจเย็นหน่อยนะฮะเรื่องใส่แบต ถ้ามันมันช็อตมาแล้วเป็นเรื่องใหญ่เลยฮะ นี่เราก็ใส่อย่างนี้ได้นะครับ รู้สึกว่ามันเกี่ยวกับนี้ด้วย ครับอ่าผมก็ดึงปุ๊บอ่าโอเคแล้วครับประมาณนี้อ่า อันนี้ก็ปรับได้น่าจะเดี๋ยวก่อนฮะล็อกได้เออล็อกบืดนะฮะนี่น่าจะเป็น semi นะครับ โอ้ถือว่าทำได้เหมือนรุ่นพี่โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมก็ทำการโหลดกระสุน กระสุนก็อ๋อโหลดตรงนี้มีหลายหลายแบบ นะฮะอันนี้จะเป็นแนวแนวปืนเจล ก็ก็ถือว่า ประมาณเด็กอยู่นะครับผมถ้าถ้า ก็ถือว่าความแรงก็เดี๋ยววัดดูทีเนาะน่าจะประมาณร้อยกว่าขึ้น เกือบเกือบสองร้อยผมอาจจะเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าครับอย่างเงี้ย ใส่ได้ครับใส่เยอะ โอเคนะครับก็ปิดฝาเลย โอเคนะครับอันนี้ต้องแบบไม่มีปั่นไฟฟ้านะฮะตัวนี้ต้องกดปั่นเป็นแบบเจลเด็ก ครับอ่ากดได้แล้วกดไว้ก่อนให้ลูกมันขึ้นมารอเนาะจะได้ยิงง่ายนะฮะ ครับเหมือนกับปั่นแบบบีบีกันฮะ นะครับ มาเปล่าอ่ามาละเห็นไหมฮะนี่มาละ มารอละเห็นไหมฮะแอบถือว่า เดี๋ยวเตรียมยิงได้เลย มันก็ดีไปคนละอย่างเนาะเขาทำมาหลากหลายแบบนะฮะให้เราเลือกเล่นนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เดี๋ยวผมทดสอบความแรงเลยครับ ก็ตัวนี้น่าจะสองร้อยกว่าเหมือนกันนะผมว่า ถือว่าแรงอยู่นะผมว่า เนี่ยแรงกันนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ โอเคนะฮะผมยิงกัน นะครับหนึ่งเก้าหกจุดเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าจุดเจ็ดเนี่ยถือว่าแรงนะฮะ หนึ่งแปดศูนย์จุดเจ็ดถึงนู่นฮะ ไอประตูเลยหนึ่งเจ็ดแปด ครับหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งจุดห้า นะครับหนึ่งแปดหก หนึ่งแปดสามเฉลี่ยหนึ่งแปดกว่านะฮะ โอเคนะครับโอ้โห นี่นี่นี่อ่ายิงออโต้เลยนะครับผม โอ้โห มันมาก สุดยอดทั้งทุกรุ่นเลย ถ้าสนใจทักมานะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน สีทราย ออปชั่นจัดเต็ม ดอทกล้องเพียบไฟฉายเพียบ <laughs> เพียงราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สนใจทักมาที่ร้านบีกันพะเยา ได้เลยนะครับ สินค้าเป็นตัวอย่างมีจำนวนจำกัดนะครับ สนใจทักมานะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายพบกับคลิปใหม่ๆครับ